ชื่อจุฑาภรณ์ พวภูตานนท์ ณ มหาสารคามค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ เพราะก็อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ แต่ประสบอุบัติเหตุนี่ตอนอายุ สิบหก ปีนี่ก็ประสบอุบัติเหตุมาได้ ห้า ปีแล้วค่ะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วก็ดื่มเหล้าเมากัน แล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อที่พัทยาค่ะ แล้ว ก็ระหว่างลงมอเตอร์เวย์ก็ขับรถเร็วค่ะ แล้วบวก ความเมาสุราด้วยก็เลยหักหลบ พลิกคว่ำค่ะ แล้วก็เลยประสบอุบัติเหตุจากการประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ทำให้พิการกระดูกสันหลังหัก แล้วก็เป็นอัมพาตค่ะ หก หกเจ็ดเดือนค่ะ อยู่โรงพยาบาล แล้วก็ ก็ต้องผ่าตัดประมาณสองครั้ง เพื่อดามเหล็กที่หลัง แล้วก็ผ่าตัดเอาเหล็กออกค่ะ คือคุณหมอเขาก็บอกปลอบใจว่ามันคงมีโอกาสดีขึ้น แต่โอกาสจะหายนี่มันคงไม่มีอะค่ะ ก็เสียใจค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ชั่ววูบหรือว่า แค่ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ว่ามันทำให้เอยพิการเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิตค่ะ ก็ดื่มสุราค่ะ จริงๆ ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ยังอายุยังไม่น่าจะไปเที่ยวสถานที่แบบนั้นได้นะคะ อายุแค่สิบหกปี แล้ว ดื่มสุราเมามันไม่ดีค่ะ ค่ะ ก็ก็ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ เพราะจริงๆแล้วมันก็ไปไม่ได้ไกลมาก ก็แค่ว่าจะไปเที่ยวพัทยากัน หลังจากเที่ยวเสร็จ แต่ทีนี้ด้วยความเมาคึกคะนองก็ขับรถกันเร็วอะค่ะ เปลี่ยนทุกอย่างค่ะ แล้วก็ ใช้ชีวิตได้ลำบาก มันลำบากมากกว่าเดิมอะค่ะ จากที่เคยไปไหนมาไหนทำอะไรเองได้ แต่ตอนนี้กลับต้องมีคนช่วย การที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ เรียนดีค่ะ มีความสุข มีเพื่อนๆอยากไปไหนมาไหนก็มาได้ไปได้ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วมันลำบากค่ะ แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ลำบาก คนที่บ้านเขาก็เสียใจที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ก็ถ้าเป็นลักษณะของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนี้ก็คงจะจิตใจแย่ทุกคนนะคะ ช่วงแรก ปรับตัวแล้วก็ทำใจลำบากค่ะ อีกอย่างก็ได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ไม่อยากให้ท่านเขาคิดมากกับที่เอยเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เสียใจกันทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาก็เคยห้ามๆกันแล้วว่าเกี่ยวกับเหล้าเกี่ยวกับ สุราของมึนเมา เพราะว่าเอยเองก็ยังเด็กอยู่ แต่ด้วยความที่ดื้อยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยค่ะ คืออันตรายอะค่ะ อย่างที่ประสบกับตัวเองมาก็คือคงไม่ฟังใครอะค่ะ ก็ ก็รู้สึกไม่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้น้องๆเขาต้องมาประสบ อย่างเดียวกับที่เอยประสบมาก็คือเรื่องอุบัติเหตุ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนี่ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรมันก็เกิดได้ง่ายอะค่ะ เพราะมันไม่มีสติในการยั้งคิด ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวแอลกอฮอล์หรือเหล้าเนี่ยมันขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าถึงตัววัยรุ่นได้มากกว่าค่ะ ใช่คือปัจจุบันนี้มันก็ วัยรุ่นหรือว่าอะไรเนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะมันก็มีขาย พูดง่ายๆว่าเกลื่อนนะคะ หาซื้อได้ง่ายมาก แต่แล้วยิ่งลักษณะคือถ้าจะเอาเข้าตลาดหุ้นอย่างนี้มันก็ยิ่งราคาถูกยิ่งหาซื้อง่าย มันก็จะเป็นผลไม่ดีตามมาอีกเยอะนะคะเอ่ยว่า คือแค่ปัจจุบันนี้ผู้ประสบอุบัติเหตุจากการดื่มสุราเมาเหล้าเนี่ยก็เยอะมากพออยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ช่วยคิดตรงนี้กันนิดนึงนะคะ